สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นภายในประเทศหรือต่างประเทศก็สบายดีเด้อเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาพบมาพ้อกับสาวพิณอีกคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวพิณก็ บ่ได้ไปบ่ได้ค่อยออกไป หาถ่ายคลิปสักเท่าใดเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็คือเว้าแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่จักงานดองงานบุญว่าซั่น ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาออกมาหาถ่ายคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้สาวพิณก็ได้ มาบ้านพินใต้เนาะพ่อแม่พี่น้องมา ตามหาสาวโสดอีกคือเก่า ก็มาเฮือนน้องพอล่าว่าซั่นเนาะ ก็มาอัปเดตเรื่องราวของน้องพอล่าอีกครั้งเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ก่อนแม่น้องปามี่หรือว่าสาวพิณก็ได้มา มาหาเพิ่นแล้วเนาะ แต่ว่า สาวพิณก็มาเป็นครั้งที่สองว่าซั่น ก็โอเคสาวพิณก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปหาน้องเพิ่นพร้อมๆกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีน้องพอ
สบายดี
สบายดี
ลล่า อ่ามาหาน้องพอลล่าอีกเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> อืมเป็นจังได๋น้องล่ะเฮ็ดหยังมื้อนี้
มื้อนี้ขายเครื่อง
ขายเครื่องโอ้ยได้ขายดีอยู่บ่
ขายดีอยู่
พอได้อยู่เนาะเออกินข้าวกินน้ำไหม
แม่น ยัง
ยัง <laughs> ยังบ่ทันได้กิน มามื้อนี้ก็พอดีแบบคัดจังหวะน้องเพิ่นยังบ่ทันได้กินข้าว <laughs> ขายเครื่องกับขายซุ่มขายหยังคือเก่าเนาะ
แม่น
อืมพอได้ขายอยู่เนาะ
แม่น
เรื่อยๆแม่นบ่
โดย
เออโดยๆอันนี้แบบอยู่เฮือนอยู่หยังก็ช่วยแม่ขายเครื่อง
แม่น
อืม แม่บ่ได้ไปเฮ็ดเตาอีกบ่ซะ
บ่เฮ็ด พักเวียกแล้ว
อ๋อแต่ว่ายังไปเฮ็ดคือเก่า
แม่น
เออ ได้บ่ได้เข้าโรงเรียน
พัก พักเดือนหนึ่ง
พักบ่
แม่น วันจันทร์ไปต่อ
อืม ฉันไปต่อ <laughs> โดย ทั้งแม่น้องปามี่อ่าสาวพิณนี่มาหาเพิ่นได้เทื่อจะ พาเพิ่นเปิดใจใหม่นี่
อันนี้ก็เป็นเทื่อที่สองเนาะน้องเนาะ
แม่น
โดยก็เป็นครั้งที่สองแล้วเนาะแม่น้องปามี่มาหาน้องพอลล่าค่ะ
พาเพิ่นเปิดใจใหม่นี่แหละ
โดยครั้งที่สองแล้ว
เออ ข้อยว่าพาเพิ่นเปิดใจใหม่นี่ครั้งแรกได้ข่อยนี่นะ
มาครั้งแรกบ่
แม่น
อ๋อ
เฮ็ดคิดจั่งใดถึงมาเปิดใจใหม่บัดนี้น้องล่ะ
บ่มีคนลม
บ่มีคนลม <laughs> เหงาแม่นบ่
ก็
แม่น
เอ
ลองมาเปิดอีกครั้งเนาะ
อ
แม่น
เผื่อสิว่าเออมีคน มาคบหาอีกว่าซั่นเนาะ
แม่น
อืม เอาเลยมาเปิดใจอีกครั้งหนึ่งเนาะล่ะเนาะ เป็นจั่งใดคะเปิดใจบ่นี่ มีอยู่บ่
มีอยู่
มีอยู่เนาะเออเป็นคนทางไหนน้องล่ะ
ฝั่งไทย
ทางไทย
โดย
อ่าคนมีอายุแหน่บ่หรือว่าจั่งใด
มีอายุอยู่
เออ
พอเว้าได้บ่เนาะเพิ่นอายุเท่าใดเนาะ
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าบ่
ห้าสิบแปด
อายุเท่าใดก็
ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดโอ้เพิ่นก็อายุ
ถือว่าเป็นผู้ใหญ่พอเนี่ยเนาะ
แม่นหลายเติบอยู่เนาะ ห่างกับน้องเพิ่นหลายอยู่
แล้วคุยกันกับเพิ่นนี่คุยแบบในฐานะแบบฐานะแบบใด
ยังบ่ได้ให้สถานะ
เออ <laughs> ให้คุยทำความรู้จักกันซะก่อน
แม่น
เออ
ทุกมื้อนี้เพิ่นก็โทรมาอยู่บ่
อยู่
อ๋อ โทรคุยกันแบบถามข่าวถามคราวเนาะ
แม่น
เพราะว่าตอนนี้น้องเพิ่นน่ะก็ยังเป็นช่วงว่าศึกษาดูใจ
แม่น
กับคนที่โทรมาดิดมาลมนำแม่นบ่
โดย
อืมอืมอืม เปิดใจใหม่นี่โดนนะบ่
ก็ได้โดนเติบแล้ว
อืมอืมอืม หากแต่มีคนมาอ่าสัมภาษณ์หลายบ่หรือว่าจั่งใด
ก็มีอยู่
มีอยู่เนาะ แต่ละช่องมาหาหรือว่าแต่ละคนมาหาหาหาผู้ว่าให้น้องพอลล่านี่ แต่ละช่องนี่แบบหามาหาให้ได้น้องพอลล่าแบบ มักคนทางใดแน่นะสมมุติว่าอ่า หรือว่าเจ้ามักนะ
ทางใดก็ได้
ทางใดก็ได้
คนฝั่งลาวก็ได้ ฝั่งไทยก็ได้
เออหากแต่ว่า หากคนที่โทรมาโอ้มาลมมาดินน้องส่วนหลายจะเป็นคนทางไทย
เสียงรถดังแหน่เด้อเนาะเพราะว่าอยู่แคมทางว่าซั่น
โดยก็สิรบกวนแหน่แหละเนาะบุ้มบิ่มบิ่มอยู่ให้พี่น้องเอ้ย หากแต่ว่าถ้าสมมุติว่าคนจริงใจจริงจังกับเจ้านี่ก็ ถึงสิบ่แม่นฝั่งไทยแต่ฝั่งลาวก็ได้ถ้าคนจริงจังเนาะ แต่อายุคนที่เจ้ามักได้ซั่นล่ะ
อายุสามสิบปลายขึ้นไปหาหกสิบ
สามสิบปลายหาหกสิบ เออคือคือมักคนอายุหกสิบนั่นล่ะ
เพิ่นมีความเป็นผู้ใหญ่
อืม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 แล้วก็ว่าน้อยดกกว่าหันได้ซะ
บ่
บ่เอาย้านรับผิดชอบเราบ่ได้
โดย แม่น
โอ้โดยโดย นี่ก็อยู่เรือนกับไผซะนี่นะ
อยู่กับแม่ แม่เฒ่า
อืม แม่ โดยเนาะ
แต่ว่าซุมื้อนี้อะน้องก็ยังบ่มีคนที่แบบว่าคบที่จริงจังจริงใจเลยบ่หรือว่ายัง
ยังเบิ่งอยู่บ่ติ
โอ้ลมกันอยู่บ่
ยังลมอยู่
ยังลมอยู่แต่ว่ายังบ่ได้ตกลงอิหยัง กันเลยกันเลยแม่นบ่
โดย
อ๋อ
ยังร่มก็ร่มแบบช่วงแบบว่าเออทำความรู้จักกันหั้นแหละเนาะเนาะ
โดย
อืมเพราะว่าเราก็ยังแบบว่า คบหาดูใจไปนำแต่ก็การเรียนเจ้าก็ยังบ่ทันได้จบแม่นบ่
โดย
อืม เรียนจบฮอดมหลายเด้อ
มันก็เรียนฮอด ม. สี่
เรียนฮอดมสี่เนาะ
แม่น
ยังอีกสามปีเด้เนาะ
อืม
โดย
หากแต่ก็เรียนไปนำมีความรักไปนำก็ได้เนาะเพราะว่าเราก็คบกันไปนำแบบ
มสี่มห้ามหกมเจ็ด
อ่าอ้าวเฮ้ย เป็นหยังล่ะบัดนี้ ทายเขาแล้ว
เป็นหยังได้สาวไลของเจ้าเป็นหยังอะนะ
ฮะ อ้าวบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อยู่ดีๆก็เป็นแนวนั้นแหละบัดนี้ <laughs> ตกใจเลยข้อย <laughs> แม่น
คอหักแม่งว่ะ เปิดไมค์กันเด้อ อ่ะเนาะเมื่อกี้นี่ก็ <laughs> อ่าพอพอแบตเตอรี่ข่อยหักเมื่อกี้แตะลง <laughs> เอ้ยบ่แม่นว่าแต่คนนะเนาะแม่ก็แบตเตอรี่ก็ยังอ่อนคือกันนะพี่น้องเอ้ยเจ้าแบตเตอรี่ข่อยเบิดบ่จักเนาะอืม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 แต่ซุมื้อนี่ก็คือเว้าแหละเนาะนางเนาะคนแบบว่า โอ้ลมนำก็จักสิถูกใจจั่งใดดียังคนบ่ได้เห็นหน้าเห็นตากันบ่หรือว่าแนวใดเห็นอยู่บ่เพิ่นโทรมาแต่ละเทื่อ
เห็น
หน้าตาหล่ออยู่บ่
ก็เพราะว่า
โอ้ คนแต่ละคนโทรมาจะว่าแบบเออปิดหน้าปิดตาเนาะยันแบบว่าบ่อยากเปิดเผยตัวตนหั้นนะ
โดย โดย
อืมแบบคุยกันเห็นทั้งเปิดกล้องเนาะ
บางคนก็สิว่ารูปโปร อั่น รูปโปรไฟล์ตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นว่าซั้น พอเปิดกล้องมาบัดมันบ่แม่นเดะซั้นเนาะ
อืม แขวก็สิบ่มีติ <laughs> เออ
<laughs> น้องพอลล่าว่าซั้น เอ้า คือบ่คือรูปโปรไฟล์แท้
โด
<laughs> ย้านแบบซั้นบุเนาะ
ย
แต่ก็แบบนี้แหละสังคมออนไลน์เนาะ มันก็หน้า หน้าปกดูดีไว้ก่อนว่าซั้น
เอาหน้าปกแบบ
<laughs> โดย
เป็นวัยรุ่นวัยรุ่นแน่นะ
แต่ก็ยังดีเนาะน้องเพิ่นแบบว่าคุยได้เห็นกันเนาะ
อื
คุยวิดีโอคอลแม่นบ่
ม โทรมาคุมื้อบ่นะ
โดย แม่น
อืม
เพิ่นอยู่จังหวัดใดเนาะ อยู่กรุงเทพบ่หรือว่าอยู่
อยู่โคราช
ต่างจังหวัด อยู่โคราช
อืมหนุ่มโคราช
จังหวัด
โดย อายุห้าสิบแปด คนโคราชเนาะ
เพิ่นโทรมาแต่ละเทื่อ
เอ้า คือมาฮักดุแท้ของเจ้านี่
<laughs> แบตเตอรี่เบิดได้สาพิน
จักหน่อยฮักจักหน่อยฮัก
แบตเตอรี่อ่อนเนาะ
อ๋อ สากแบตเตอรี่
อ่าเนาะเมื่อกี้นี่ก็เป็นอีกแล้วให้พี่น้อง <laughs> อ่าเพิ่นโทรมาแต่ละเทื่อเพิ่นบ่ได้ว่าเรื่องความรักความรักบ่นะ
เพิ่นก็เว้าอยู่
ว่าอยู่บ่แล้วน้องพลาคิดว่าจั่งใด
ก็อีกอย่างเราก็ยังเรียนอยู่ แต่ถ้าเรียนจบก่อน
แต่เพิ่นเว้าว่ารอได้บ่หรือว่าจั่งใด
แต่ว่าได้
ได้รอได้ตั้งแต่เพื่อน้องพอลาจะเรียนจบยังอีกจักปีน้องล่ะ
สาม
อีกสามปี
สามปีก็บ่โดนเนาะ
อื ม
แต่เว้าถึงว่า
โดย
ก็บ่โดน
เพราะว่าเพิ่นรอได้ก็รอคำรอบ่ได้เพิ่นอยากมีคนใหม่ก็บ่ว่าบ่หรือว่าจั่งใด
บ่ว่า
บ่ว่าเนาะแล้วแต่จิตใจจิตใจมัน
โดย
อืม
เพิ่นก็บ่ได้เว้าว่าสิมาเยี่ยมมายามบ่
เพิ่นน่ะ
บ่ บ่ได้ว่า
บ่ได้ว่าเนาะ
แต่เพิ่นเพิ่นเคยเว้าว่าว่าอยากให้น้องพอลาไปอยู่พุ่นเพิ่นเคยเว้าบ่
บ่
บ่เคยเว้าแล้วแต่น้องพอลา
โดย
อืมอืมอืมน้องสาวหล้าเฮาไปพี่น้องเพิ่นก็เคยเปิดใจมาแล้วเทื่อหนึงเนาะแล้วพอดีแบบว่าเกิดหยังขึ้นตอนนั้นคือว่าได้ปิดใจจักพักหนึ่ง
ผู้ใหญ่ทางเพิ่นให้ปิด
โอ้ ทางผู้ใหญ่เพิ่นว่าสั่งปิดก่อนเนาะ
อ๋อตอนตอนที่ว่าเปิดใจครั้งแรกครั้งแรกน่ะสาวไลก็ได้มาทำคลิปน้องเพิ่นบ่
อ่ามาทำเทื่อหนึ่งน้อยล่ะเนาะ
แม่น
อ่าแล้วก็พอดีมีทางผู้ใหญ่เพิ่นว่าให้ปิดปิดการว่าเปิดใจก่อนสักพักหนึงเพิ่นว่า
โดย
อ่าทางผู้ใหญ่บ่ฮู้ว่าทางผู้ใหญ่ทางนั้นน่ะบ่ฮู้ว่าเพิ่นช่วยหยังน้องมาแหน่เพิ่นช่วยหยังแหน่บ่
ก็ช่วยอยู่
อืมก็เลยเพิ่นอยากให้อ่าปิดใจก่อนสักพักเนาะ
แม่น
โดยโดยเพิ่นได้ติดต่อมาอยู่บ่ซะ
ก็บ่ได้ติดต่อมา
บ่ได้ติดต่อมาแล้วเดี๋ยวนี้
แม่น
อืมอืมอืมบ่เป็นหยังเนาะก็ปิดปิดใจใหม่ก็เปิดใจใหม่ได้ <laughs> โดยเพราะว่าจิตใจไผจิตใจมันเนาะเราบ่มีคนโอบคนดมเราก็เหงาแน่ล่ะเนาะ
แม่น
อยู่ผู้หนึ่งผู้เดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่เรือนสิยังเหงาได้แม่นบ่แต่เมื่อไปโรงพยาบาลโรงเรียนยังว่ามีหมู่เนาะ
แม่น
เออเออเออเนาะอ้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหากแต่ซุมื้อนี้ก็อยู่ห้านอยู่หยัง
แม่น
แบบอ่าทำความสะอาดห้านอิหยังเฮ็ดช่วยแม่อยู่บ่
ช่วยอยู่
ช่วยอยู่เนาะเออเพิ่นจะขายซุ่มขายหยังให้พี่น้องเพื่อนเราก็เพื่อนข้างทางคือพ่อแม่พี่น้องเห็นแหละเนาะอืมสไลด์ก็สาวพินเพิ่นก็แบบมาหาน้องเพิ่นในมื้อนี้ก็สวยๆแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ยากเวียกยากงานไผก็ได้
แม่ บ้านเมืองเราก็สิลมๆหนาวๆเนาะ
แม่น
สิไปทางใดก็ค่อนข้างลำบาก
อืมต้องไปสวยแน่แม่นบ่
ขี้ฝุ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> แม่น
<laughs> มื้อนี้ก็มาสวยแน่เพราะว่ามาแต่เช้าหลายบัดหนาวเนาะล่ะเนาะ
แม่น
บ้านน้องพะนาก็หนาวคือกันติเนาะ
หนาว
อืมอย่าว่าหนาวแต่บ้านเอื้อยซิล่ะ
สาวไลก็เว้าไปเนาะบ้านก็คือสิไกลกัน
เอายันว่า <laughs> ยันว่ายันว่าผู้สาวยันว่าเพิ่นบ่หนาวบ่
โอ้
เออ เออบ่แม่นว่าหนาวแต่กายเนาะหนาวใจนะแม่นบ่เออ
แม่นหน้าหนาวนี่ต้องหาคู่ว่าซั่นเนาะ
อืมเสียงรถเสียงลางให้พี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยถ้าบ่ได้ยินเสียงอะไรเนาะอืมนั่งเอารถข่อยสะพินเด้อ
โดย
ยืนนานข่อยก็เมื่อยแข้งแล้วข่อยก็เลยเออโต๊ะก็ขาหักแม่พี่น้องเอ้ยข้างหนึงก็เลยได้ยืนเอาโต๊ะเจ้าเองบ่ล่ะ
โต๊ะตะกี้
โอ้โซมบ่ได้ได้นี่ได้
โดนแหละเนาะ
แม่น
แบบขาโต๊ะก็หักเลยแม่พี่น้องระวังนะนั่งก็ระวังดีๆเด้อน้องพนล่าเอ้ยกันได้หา โอ้ยตายเลยข่อยแม่พี่น้องเอ้ย
บอกคนอื่นเจ้าของสิหงายเงิบบัดนี้โอ้สาวไล
อ๋อโต๊ะมีขาเนาะล่ะเนาะนั่งแล้วมัน
บอกคนอื่นระวังเจ้าของสิล้มเองว่าซั่น
นั่ง อืมโอ้ยแม่พี่น้องเอ้ย
จั่งใดสาวไล
จักสิว่าจังไดกูบัดนี้กูเลยเดี๋ยวจักความว่าข้างนอกเลยมันสิว่าได้
เว้าแล้วก็ได้สิบนาทีแล้วก็จบคลิปแล้วนะมันบ่มีคำเว้าน้องเลย
เว้านึกว่าเว้าไปหลายๆก่อนนะ
ฮะ
เว้าหลายๆแล้วเจ้านะ
เว้าเจ้าก็เว้าไว้ว่ามักคนแบบใดสเปกมีการติดต่ออิหยังก็เว้าบ่
ว่าแล้วละฮะไม่กูยังเบิดแบตมันเข้ามันบ่ทัน
อ่ะจบคลิปซะสิบนาทีแหละ
เอ้
บ่มีแนวเว้าก็เอาพอได้เป็นคลิปเป็นต่อไปเพราะมันบ่แห้ง
ย เปิดไมค์ก่อนแบตเข้ามันบ่ทัน
กูสต็อปสามเทื่อเลยสต็อปยาวสต็อป
เอามาสมามาอ่ะ
จบคลิปบ่
เออจบคลิป
โอเค
พี่น้องเฮากะคุยน้องพอลล่าก็คือซำนี้แหละเนาะสะพินเนาะ
โดยเพราะว่า
เพราะว่าอ่าน้องเพิ่นก็ยังบ่ทันกินข้าวก็คือสิให้น้องเพิ่นกินข้าวกินน้ำก่อนแม่นบ่
โดย ข้าวเที่ยงเนาะ
<laughs> เลยก็ก็จักสิว่าหยังแน่เนาะเพิ่นเปิดใจมากับผู้ร่มก็คือว่า
โดย มีแล้วก็
มีแล้วหั้นนะ
ยังบ่ทันตกลงหยังว่าซั่นเนาะ
หากแต่ว่ายังบ่ทันตกลงปลงใจที่จะเป็นแฟนกัน
แต่ว่าถ้าถ้าเอฟ ซี ทั้งหลายที่ว่าสิมาโอ้ลมก็ได้อยู่บ่เนาะ
ได้
ได้แม่นบ่เพราะว่าน้องเพิ่นก็ยังบ่ได้ตัดสินใจเนาะ
ได้เนาะ เออ
ก็ยังมีสิทธิ์คือเก่าว่าซั่นเนาะ
ก็ยังเลือกเบิ่งอยู่เนาะ
โดย
ว่าคนใดสิจริงใจกับเรากันแน่แม่นบ่เออเออทางติดต่อได้ซะน้องล่ะ
การติดต่อ
แม่นทางติดต่อของน้องพอลล่า
มี
มีบ่มีหยังแหน่มีดินไลน์ดินหยังนำอยู่บ่
มี LINE
โอ้เอาเป็นหลังไมค์บ่คือว่าหน้าไมค์เลย
หลังไมค์ก็ได้
หลังไมค์เนาะ
น้องใหม่เนาะ
โดย
โดยว่าเอาความสะดวกของน้องด้วยกันเนาะอืมเพราะว่าน้องก็สิให้เป็นหลังไมค์เด้อให้พี่น้องเนาะถ้าผู้ใดอยากคุยกับน้องพอลล่าหรือว่าอยากโอ้อยากร่วมกันเบิ่งเนาะก็ลองติดต่อมาทางช่อง YouTube แม่นบ่หรือว่าเอาให้หลังไมค์เนาะโดยโดยว่าจังใดก็กลับก่อนเด้อสะเด้อล่ะเด้อเนาะเสียงรถเสียงรางก็ดังดังให้พี่น้องเอ้ย
โอเคเนาะ คลิปนี้เราก็บ่มีหยังหลายเนาะก็คือว่าได้มาอัปเดต
เออมาอัปเดตมาเยี่ยมมายาม
น้อง พอล่าอีกคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าทางเราก็คือเว้าแหละก็สิจบคลิปเนาะ
โดยโดยเนาะ
ให้น้องเพิ่นไปกินข้าวว่าซั่น
โดยโดยเนาะ
โดย
ไปสะกลับก่อนเรื่องล่ะเด้อเนาะ
โดย
โดยสำบายดีน้องพลล่า
สบายดี